Little Twinkle Podcast.
Little Twinkle Podcast สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการฝึกขับถ่ายของลูกน้อยนะคะ หรือที่เอ่อหลายคนก็เรียกว่าการฝึกเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านเอ่อให้ความสำคัญมากนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกกดดันนิด ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดอย่างเดียวเนาะ แต่มันเป็นก้าวสำคัญของพัฒนาการลูกเลยทีเดียว
ครับ การฝึกขับถ่ายที่เหมาะสมเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการหลายด้านเลย ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ แล้วก็พฤติกรรมตามวัยด้วย แต่ว่าหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องดูความพร้อมของเด็กแต่ละคนนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการที่ถูกต้อง ไม่เร่งรัดเขาจนเกินไปครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฝึก หรือว่าฝึกแบบผิดผิดวิธีไปเลยเนี่ยค่ะ มันจะมีปัญหาอะไรตามมาได้บ้างคะ
โอ้ก็มีได้หลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็เรื่องสุขภาพกายโดยตรงเลย เช่น ผิวหนังตรงนั้นอาจจะอับชื้น เป็นผื่นแพ้ได้ง่าย หรือติดเชื้อได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับ ที่เกิดจากการกลั้นฉี่นานๆ
อ๋อ ค่ะ
หรือบางทีก็มีปัญหาท้องผูกเรื้อรัง เพราะว่าเด็กไม่อยากเบ่งถ่ายกลัวเจ็บอะไรแบบนี้ ซึ่งปัญหาสุขภาพพวกนี้เอ่อมันส่งผลเสียระยะยาวต่อกระเพาะปัสสาวะหรือไตได้เหมือนกันนะครับ
โห เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ นอกจากเรื่องสุขภาพกายแล้วเนี่ย มันก็ส่งผลต่อจิตใจแล้วก็สังคมด้วย คือเด็กอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ หรือมีปัญหากับเพื่อนๆที่โรงเรียนเรื่องความสะอาดได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการฝึกที่ดีเนี่ยก็เหมือนการวางรากฐานสุขอนามัย แล้วก็นิสัยที่ดีให้เขาตั้งแต่เล็ก ๆ เลยครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยค่ะ คือ แล้วเราจะเริ่มฝึกได้เมื่อไหร่ดีคะ มีอายุที่แบบแนะนำไหมคะว่า ต้องเท่านี้เท่านี้
ครับ อันนี้ถามกันเยอะมาก จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่มีอายุที่ตายตัวเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเด็กมักจะเริ่มแสดงสัญญาณความพร้อมในช่วงอายุประมาณขวบครึ่งถึง สาม ปีครับ
ขวบครึ่งถึง สาม ปี
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของแต่ละคนเลย สิ่งสำคัญคือเราต้องคอยสังเกตสัญญาณจากตัวลูกเราเองมากกว่าครับ
สัญญาณที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น สังเกตว่าลูกเริ่มกลั้นปัสสาวะได้นานขึ้นไหม อย่างเช่นผ้าอ้อมแห้งนานขึ้นเกินชั่วโมงครึ่ง หรือ สอง ชั่วโมง แบบนี้ครับ หรือว่าเริ่มถ่ายอุจจาระเป็นเวลามากขึ้นไหมในแต่ละวัน
อ๋อค่ะ
หรือที่สำคัญมาก ๆ เลยคือลูกเริ่มสื่อสารบอกความต้องการได้ อาจจะยังไม่ใช่คำพูดยาวๆ แต่อาจจะเป็นคำง่าย ๆ อย่าง ฉี่หรืออึหรือบางทีก็ทำท่าทางบางอย่างเพื่อบอกเรา
อย่างเช่น การที่เขาเริ่มสนใจเวลาเราเข้าห้องน้ำหรือทำท่าไม่ชอบเวลาผ้าอ้อมเปียกแฉะ อันนี้ก็นับเป็นสัญญาณด้วยไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ เลยว่าเขาเริ่มรับรู้เรื่องพวกนี้แล้ว เริ่มมีความสนใจแล้ว
ค่ะ
ปกติแล้วพัฒนาการเรื่องการควบคุมการขับถ่ายเนี่ยมักจะเริ่มจากการควบคุมอุจจาระตอนกลางคืนได้ก่อนครับ
อ๋อกลางคืนก่อน
ครับ แล้วก็จะตามมาด้วยการควบคุมอุจจาระตอนกลางวัน จากนั้นค่อยเป็นการควบคุมปัสสาวะตอนกลางวัน แล้วก็สุดท้ายเลยที่มักจะใช้เวลานานที่สุด ก็คือการควบคุมปัสสาวะตอนกลางคืนครับ
อ๋อ เป็น step แบบนี้นี่เอง
ครับผม
ทีนี้พอเราเห็นสัญญาณแล้วว่าลูกน่าจะพร้อมแล้วล่ะ เราต้องเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างคะ
ครับ เรื่องอุปกรณ์ก็เป็นอย่างแรกที่ควรดูกันก่อนเลยก็คือกระโถน อันนี้ควรจะเลือกขนาดที่มันพอดีกับตัวลูก ให้เขานั่งได้สบายๆ แล้วก็รู้สึกมั่นคง ไม่โยกเยก หรือถ้าบางบ้านจะให้ใช้ชักโครกของผู้ใหญ่เลย ก็ควรจะหาฝารองนั่งสำหรับเด็กมาเสริมครับ
ค่ะ
แล้วก็สำคัญคือที่วางเท้าด้วย เพื่อให้เท้าวางได้เต็มไม่แกว่งไปมา จะช่วยให้เขารู้สึกมั่นคงขึ้นเยอะเลย
แล้วเรื่องเสื้อผ้าล่ะคะ
อ๋อ เสื้อผ้าก็ควรเลือกแบบที่ลูกถอดใส่ง่าย ๆ ด้วยตัวเองครับ เช่น กางเกงเอวยืดอะไรแบบนี้
ค่ะ แล้วการเตรียมตัวของคนเลี้ยงเองล่ะคะ อันนี้สำคัญไหม
อันนี้สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยครับ คือทุกคนในบ้านเนี่ยต้องคุยกันก่อน ให้เข้าใจตรงกัน แล้วก็ใช้แนวทางเดียวกันในการฝึกนะครับ
อืม ต้องเป็นทีมเดียวกัน
ใช่ครับ แล้วก็ต้องมีความอดทนสูงมากๆ ให้เวลาลูก แล้วก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังสูงเกินไปว่าเขาต้องทำได้เร็ว
ค่ะ
อาจจะเริ่มจากการสอนคำศัพท์ง่าย ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อน เช่น ฉี่ อึ กระโถน หรืออาจจะหาหนังสือนิทานรูปภาพที่เกี่ยวกับห้องน้ำ การเข้าห้องน้ำมาให้เขาดูเพื่อสร้างความคุ้นเคยก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ สร้างความคุ้นเคยไปก่อน โอเค พอเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว มาถึงขั้นตอนการฝึกจริง ๆ แล้วค่ะ คุณจะเริ่มยังไงดีคะ แบบเป็นขั้นเป็นตอน
ครับ เริ่มแรกเลยก็คือ สร้างความคุ้นเคยกับกระโถนก่อนเลยครับ
คุณเคยยังไงคะ
ก็คือให้ลูกลองไปนั่งบนกระโถนบ่อยๆ ครับ อาจจะเริ่มจากนั่งเล่นๆ ทั้งที่ยังใส่เสื้อผ้าอยู่ก็ได้นะครับ
อ๋อ นั่งทั้งที่ใส่เสื้อผ้าเลย
ใช่ครับ เพื่อให้เขารู้สึกชิน ไม่กลัวกระโถนทำให้บรรยากาศมันดูผ่อนคลายสบายๆ ไม่ใช่การบังคับ หรือการฝึกที่เคร่งเครียดอะไร
ค่ะ พอคุ้นเคยแล้วขั้นต่อไปคืออะไรคะ
พอเริ่มคุ้นเคยแล้วก็เริ่มสังเกตและชวนครับ
สังเกตยังไงชวนยังไงคะ
ก็คือคอยสังเกตท่าทีหรือสัญญาณที่ลูกอาจจะแสดงออกมาว่าเขากำลังปวด เช่นเอ่ออยู่ๆก็หยุดเล่นนิ่งไป หรือทำหน้าเบ้ๆ หรือเอามือไปจับๆตรงเป้ากางเกง
อ่าฮะ
พอเห็นสัญญาณแบบนี้ก็ลองชวนเขาไปนั่งกระโถนดู หรืออีกวิธีคืออาจจะลองชวนเป็นเวลาดูก็ได้ครับ ชวนนั่งหลังตื่นนอน หลังมื้ออาหาร หรืออาจจะทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงลองดู
แล้วต้องนั่งนานไหมคะ
ไม่ต้องนานครับ นั่งแค่แป๊บเดียวพอ ประมาณ สองถึงสาม นาทีก็พอแล้วครับ ไม่ต้องนั่งแช่นานๆ
ค่ะ แล้วถ้าเขายอมนั่ง แต่ยังไม่ยอมถ่ายล่ะคะ
ก็ไม่เป็นไรเลยครับ ต้องชมเชย ให้กำลังใจทุกครั้งที่เขายอมร่วมมือในการนั่งกระโถน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ขับถ่ายออกมาก็ตาม
ชมอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ การชมเชยให้กำลังใจสำคัญมาก หรืออาจจะมีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น ให้สติกเกอร์สักดวง ก็อาจจะช่วยกระตุ้นให้เขาอยากทำอีกได้ครับ
ค่ะค่ะ พอเขาเริ่มทำได้แล้ว เริ่มขับถ่ายในกระโถนได้แล้วทำยังไงต่อคะ
ขั้นต่อไปก็คือสอนทำความสะอาดครับ เมื่อลูกเริ่มขับถ่ายในกระโถนได้แล้ว ก็ค่อยๆ สอนวิธีเช็ดทำความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะ
อ๋อ สอนเช็ดด้วย
ครับ โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง อันนี้สำคัญมาก ต้องสอนให้เช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลังเสมอ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ แล้วก็แน่นอนสอนให้ล้างมือทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในกระบวนการทั้งหมดนี้ ก็คือท่าทีของผู้ฝึก หรือคุณพ่อคุณแม่นี่แหละครับ
ยังไงคะ
ต้องใจเย็นมากๆ อดทนมากๆ แล้วก็ให้กำลังใจลูกอยู่เสมอ อย่าตำหนิ อย่าดุ หรือแสดงท่าทีผิดหวังเด็ดขาดเลยนะครับ เวลาที่ลูกทำพลาดหรือทำเลอะเทอะ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันจะทำให้ลูกรู้สึกกลัว รู้สึกไม่ดี แล้วก็จะต่อต้านการฝึกไปเลยครับ กลายเป็นยิ่งยากเข้าไปใหญ่
อืม จริงค่ะ ถ้าเกิดเขารู้สึกไม่ดีเขาก็คงไม่อยากทำเนอะ
ใช่เลยครับ แล้วถ้าเราสังเกตว่า เอ๊ะ ลูกดูยังไม่พร้อมจริง ๆ หรือว่าต่อต้านมากๆเลย ควรทำยังไงดี
ใช่ค่ะ ถ้าเจอแบบนั้นควรทำยังไงคะ
ก็ควรจะหยุดพักการฝึกไปก่อนครับ ไม่ต้องฝืน
หยุดไปเลย
ครับ หยุดพักไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก็ได้ครับ แล้วพอผ่านช่วงนั้นไป ก็ค่อยลองเริ่มใหม่ ค่อยๆ ลองดูอีกที ไม่ต้องกดดันตัวเอง หรือไปกดดันลูกนะครับ
คือดูตามสถานการณ์เนาะ
ครับ
แล้วมีเทคนิคเสริมอะไรอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่จะช่วยให้การฝึกมันง่ายขึ้นหรือราบรื่นขึ้น
มีครับ อย่างเช่น เรื่องการกินการดื่มก็ช่วยได้นะครับ พยายามให้ลูกดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอในแต่ละวัน อันนี้จะช่วยกระตุ้นให้ปวดปัสสาวะ แล้วก็ช่วยให้อุจจาระนุ่มขึ้นด้วย
อ๋อ น้ำเปล่าสำคัญ
ครับ แล้วก็เรื่องอาหารควรเน้นอาหารที่มีกากใยสูงๆ ผักผลไม้ เพื่อป้องกันปัญหาท้องผูกครับ
เรื่องท้องผูกนี่เหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ คือถ้าลูกท้องผูกแล้วเจ็บเวลาเบ่งถ่ายเนี่ย เขาจะกลัวการเข้าห้องน้ำไปเลย แล้วจะยิ่งต่อต้านการฝึกมากขึ้นไปอีก
ค่ะ เข้าใจเลย
อีกอย่างที่ช่วยได้คือการพยายามฝึกให้ขับถ่ายเป็นเวลาที่สม่ำเสมอในแต่ละวันครับ
อืม เป็นเวลา
ครับ อีกเรื่องที่อยากจะฝากให้ระวังนิดหนึ่งก็คือ การดื่มนมมากเกินไปครับ โดยเฉพาะในเด็กช่วงวัย หนึ่งถึงสอง ขวบเนี่ย ไม่ควรจะดื่มนมเกินวันละ สามสิบสอง ออนซ์ หรือประมาณ สี่ แก้วนะครับ
ทำไมล่ะคะ ดื่มนมเยอะไม่ดีเหรอ
คือไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าไขมันในนมวัวเนี่ย มันอาจจะทำให้ลำไส้เคลื่อนตัวช้าลงได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้การฝึกถ่ายอุจจาระมันยากขึ้นไปอีกครับ
อ๋อ มีผลแบบนี้ด้วย เพิ่งทราบเลยค่ะ
ครับผม
แล้วการฝึกตอนกลางคืนล่ะคะ อันนี้ยากกว่าตอนกลางวันไหมคะ
มักจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาและความอดทนสูงกว่าตอนกลางวันพอสมควรเลย
ค่ะ
อุบัติเหตุตอนกลางคืน เช่น ฉี่รดที่นอนเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับในช่วงแรก
อืม เกิดขึ้นได้
ๆ ใช่ครับ สิ่งสำคัญคืออย่าไปดุว่าลูกเด็ดขาด อาจจะลองพยายามลดการดื่มน้ำหรือดื่มนมปริมาณเยอะๆในช่วงก่อนนอนดู แล้วก็การใช้ผ้ารองกันเปื้อนปูทับที่นอนไว้ ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องทำความสะอาดได้เยอะครับ
ค่ะ ก็คือต้องเตรียมใจแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ช่วย
ใช่ครับ อดทนรอหน่อยครับ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้น ระบบร่างกายพร้อมขึ้น ก็จะทำได้เองครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญของการฝึกลูกขับถ่าย ก็คือการสังเกตความพร้อมของลูกเราเป็นหลักเลยเนาะแล้วก็ต้องมีความอดทน มีความสม่ำเสมอของคุณพ่อคุณแม่ผู้ฝึก แล้วก็ต้องสร้างบรรยากาศที่เป็นบวกให้กำลังใจกันไปนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คืออยากให้มองว่าการฝึกขับถ่ายเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่การเลิกใช้ผ้าอ้อมนะครับ
ยังไงคะ
มันเป็นโอกาสสำคัญที่เด็กได้เรียนรู้การควบคุมร่างกายตัวเอง ได้พัฒนาความรู้สึกรับผิดชอบ แล้วก็ได้สร้างความมั่นใจในตัวเองด้วยนะครับ ลองมองว่านี่เป็นเหมือนบทเรียนแรก ๆ ที่สำคัญบทหนึ่งในการก้าวไปสู่ความเป็นตัวของตัวเองของลูกนะครับ
โห เป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดี ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ